ประเทศไทยก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์แบบ ความต้องการด้านสุขภาพและการฟื้นฟูเพิ่มสูงขึ้น Active Ageing Community Health Center สำหรับผู้สูงอายุคือคำตอบในการดูแลสุขภาพที่ยั่งยืน ด้วยขนาดพื้นที่เริ่มต้นเพียง สามสิบหก ตารางเมตร ติดตั้งง่ายใช้งบประมาณไม่สูง แต่สามารถยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุได้อย่างมีประสิทธิภาพ อุปกรณ์ที่เหมาะสมกับผู้สูงอายุและผู้ที่อยู่ระหว่างการฟื้นฟูจะมีความแตกต่างจากยิมทั่วไป เครื่องออกกำลังกายควรมีความปลอดภัย อย่างเช่นเครื่องออกกำลังกายที่ใช้ระบบไฮดรอลิกจาก ASDWellness ที่มีความนุ่มนวล ปลอดภัย และมีประสิทธิภาพ สามารถปรับแรงต้านได้ถึง สิบสอง ระดับ ปรับได้ตามความเหมาะสม ตามความสามารถของแต่ละบุคคล ใช้งานง่าย มีความปลอดภัยสูง เหมาะกับทุกช่วงวัย เครื่องของเรามีหลากหลายประเภท สามารถฝึกได้ทั้งกล้ามเนื้อส่วนบน แกนกลางลำตัว และส่วนล่าง สามารถรองรับการออกกำลังกายแบบ Circuit Training ฝึกครบทุกส่วนอย่างมีประสิทธิภาพ เนื่องจากขนาดของเครื่องมีความกระทัดรัด ทำให้ใช้พื้นที่ค่อนข้างน้อย สามารถวางเครื่องออกกำลังกายได้ สามถึงห้า เครื่อง ภายในพื้นที่ สามสิบหก ตารางเมตร รองรับผู้ฝึกได้ถึง สามถึงห้า คนต่อรอบ พร้อมเจ้าหน้าที่หรือเทรนเนอร์สามารถดูแลได้อย่างทั่วถึง ภายในห้องตกแต่งด้วยโทนอบอุ่น ธรรมชาติ มีพื้นกันลื่นและป้ายแนะนำการใช้งาน ศูนย์ฝึกและออกกำลังกายเพื่อฟื้นฟูสุขภาพของเราติดตั้งแล้วในหลายพื้นที่ ทางภาครัฐและเอกชน ครอบคลุมโรงพยาบาล คลินิก ศูนย์ผู้สูงอายุ และหน่วยงานส่งเสริมสุขภาพชุมชน ด้วยอุปกรณ์ที่ทันสมัย ใช้งานง่าย ปลอดภัย เหมาะกับทุกวัย การออกกำลังกายสำหรับผู้สูงวัยมีประโยชน์อย่างยิ่ง ทำให้สุขภาพแข็งแรงและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สุขภาพที่ดีของผู้สูงอายุคือรากฐานของสังคม ขอเชิญร่วมสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีด้วยศูนย์ฝึกต้นแบบจาก asd หากใครต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อทางเราได้เลยค่ะ